สวัสดีครับผมแนะนำการ เล่นอินโทรเพลงน้ำตาอันดามันของคาราบาวนะฮะ แบบง่ายๆนะครับผมคอร์ดจะมีคอร์ด D minor นะครับผมเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะมีคอร์ด B แบตนะฮะ B แบต อ่าจะแบบนี้ก็ได้นะครับผม นิ้วชี้กด สายหนึ่งช่องแรกนะครับแล้วก็นิ้วนางกดที่เส้นสี่นะครับช่องสาม นะครับผม นิ้วกลางกดเส้นสี่ช่องสามนิ้วนางกดเส้นสามช่องสามแล้วก็นิ้วก้อยนะครับ ลงที่เส้นที่สองช่องสามนะฮะ ผม จับคอร์ด D minor นะครับ ดีดที่สายเบสของคอร์ด D minor ก็คือสายที่สี่สายเปล่านะครับ ตามด้วยดีดเส้นหนึ่งนะครับสามทีนะครับผม ดีดสองที ดีดครั้งที่สามปล่อยนิ้วชี้ขึ้นนะครับผม แล้วก็ดีดที่ สายที่สองสายที่หนึ่งนะครับสายเปล่านะครับ สายหนึ่งสายเปล่านะครับผม จับคอร์ด D minor นะครับโดยเอานิ้วชี้ขึ้นนะครับเอาใหม่นะ แล้วก็ดีดสายที่สอง อ่าสองมาหนึ่งนะครับผมสองหนึ่ง เรามาสอง ก็กดที่สายที่สาม ช่องสาม ดันขึ้นนิดนึงนะครับผม แล้วก็จับคอร์ด D minor เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคอร์ด B แบตนะฮะ ดีดลงดีดไล่ลงเลยครับดีดไล่ลงสายที่สี่ ลงมาถึงสายหนึ่งนะครับผม แล้วก็ดีดที่สายที่สามนะครับผม อ่าดีดสายสามสองทีนะครับผม แล้วก็มากดที่สายที่สอง มากดที่ช่องสองสายสามนะครับผม สายสามสองทีถึงสอง แล้วก็ ครั้งที่สามให้มากดที่ ช่องที่สองนะครับผม แล้วก็ปล่อยขึ้นนะครับผมปล่อยดีดสายเปล่าสายสาม กดลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยขึ้น มากดที่สายที่สี่ช่องสามนะครับผมดีดสไลด์ขึ้นนิดนึงนะฮะดันสายขึ้นนิดนึง แล้วก็ลงที่คอร์ด D minor นะครับผมจะประมาณนี้นะครับ เริ่มใหม่นะครับผม ต่อไปนะครับคอร์ด B แบตนะครับผม สำหรับการเกานะครับผม เกาง่ายๆนะครับผม สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ก็ได้นะครับผมดีดที่สายเบสของคอร์ดนั้นๆก่อนนะฮะ เบส สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับผม ไม่เคยคิด ไม่เคยฝัน ไม่ทันตั้งตัว ท้องฟ้ามืดมัว แผ่นดินเลื่อนลั่นสั่นไหว เก่าก็เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง แล้วก็ต่อไปเปลี่ยนคอร์ดนะครับผม เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เบสสาม เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สอง เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง อ่า เกาง่ายๆประมาณนี้นะครับผม ตีคอร์ดก็ตีง่ายๆก็ได้นะครับผม มันมาดังมัจจุราช มันโถมทุ่มใส่ชายหาด อ่า จะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผม จังหวะลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง นะครับผม ตีคอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาจัดให้ตามคำขอนะครับผม แนะนำการเล่นง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังเล่นสำหรับใครๆที่เล่นเป็นแล้วก็ข้ามได้เลยนะครับผม อ่า ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ